สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องหอบกันขึ้นมาอีกแล้ว
ขี่ไว้ว่ามันหมาดโอ้มึงนี่บ่ขึ้นมาบ่ได้แต่ละมึง
มัน มันถ่ายท้องถ่ายใสมัน
เปิดเด้อไพ่ค่ะ
ลงมาแล้วต้องขึ้นมาโลดแต่ละมือ
อืม
คิดว่าพ้นจิตตกห้ามงานนั่นโพสีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พ้นตกเขกๆเนาะแม่
อืม
วังหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย
ผลทำบุญและหมอลำเรื่องและหัวขยอง
เสียงตู่ดังสนั่นเลยพี่น้องแตนกับโดกับข้องแล้วว่าสิพาไป
อืมมันบ่ไปแล้วมันมีงาน
บอกแล้วเขาบอกแล้ว
บอกแล้ว
เออมันเป็นอย่างไอ้เราอีแตนมันเป็นอย่างไอ้จะไม่ได้ไปอ้าวเวียเอามือไว้คนเอาบุญน้อยฟังยังไปว่ะ
เออบุญยังมีบุญหลายบ่อนอยู่ดอก
มื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ยเฮาสิหับบทแต่งหน้าให้น้องสีสิแต่งหน้าให้น้องสีพี่น้องมื้ออื่นแล้วก็สิเอาสูทไปให้น้องสีใส่พี่น้องสูทก็คือสูทแต่งงานเฮาเอง
เป็นครั้งแรกบ่สิไปแต่งหน้าให้เขาบ่
อืมสูทก็สูทแต่งงานเจ้าของพี่น้องหากแต่ว่ามันขับมาเฮานุ่งบ่ได้เลยแม่เดี๋ยวนี้ขับแห้งอีหลีเดี๋ยวสิลงไปจกสินออกมาให้เบิ่งพี่น้องสูทสินเนาะใส่แต่งงานเจ้าของเองนี่แหละพี่น้อง
เออ
แล้วก็บ่เคยได้ใส่อีกเลยพี่น้องเอ้ย
เออจอกแต่ไม่แล้วมื้ออื่นจังของเขาไปแต่เด็กแต่เช้าก็สิไปหาจอกอยู่บ่จอกเมียนแต่มื้อนี้แหละมันจังเห็นสินค้าน่ะแท้
อืม เฮาก็สิฮุบหอบอันเครื่องแต่งหน้าเฮาไปพี่น้องเอ้ยไปตื่มกับเครื่องแต่งหน้ามันของเฮาบ่มีหยังดอกพี่น้องบ่หลายส่ำของมันซะบ่จักมื้ออื่นนี่ก็จักว่าสิได้ไปแต่ดึกบ่จักพี่น้อง
อ้าว
เออ
สร้างอยู่ไปใช้น้องเหมือนเนาะ
เบิ่งเด้อไปหาพ่อเด้อ
สร้างอยู่ไปบุญบ่วะ
เดี๋ยวสิลงไปซอกสูทมาให้พี่น้อง
ยันแม่นบ่จ๊ะ
มาให้พี่น้องเบิ่ง
จังนั้นเอารถมาเมียนของข้าเจ้าย่านฝนตก
มันใหญ่รถเริ่มเบิดบื้อแต่ละมือ
น้อง
เรื่องนี้ใส่ถุงยางไปให้มันสนุกเบิ่ง
ไปมันก็นุ่งโลดแหละมันบ่ได้มีสูทนุ่งบ่ได้มีสูทไหมสูทมีอีสี
เออ
ตะกี้ว่าสิเอาอันสูทตัวแต่งงานเฮาพี่น้องก็เลยเปลี่ยนใจ
มันมันเป็นอะไรยังบ่เอาไปเบิดสองสูตร
ก็สิถือไปเบิดซองหักตัวนั้นน่ะสินมันบ่พอดีคันสิให้มันไปใส่เสื้อสีทองสินสีอื่นมันบ่เข้ากัน
เออ
อันนี้มันผัดมีสูทมันนี่น่ะนี่
อืมอืม
ตัวนั้นน่ะเฮาหยิบว่าเฮาอ้วนนั่นน่ะนะมันใส่บ่ได้ตัวนี้เฮาหยิบแต่เฮายังอัน
โอ้ มันลืมบ่
นี่แอวมันนี่สิพอดีอีสีนี่แอวมันน้อยๆนึง
ยันพ่ออยู่ยันมันลืมอยู่ลืมก็คัดเอวเอา
บ่ คันตัวนี้เลิงตัวนั้นแฮ่งใส่บ่ได้เลย
เออ เริ่มกับคาดเอว
พอดี พอดีนะ
เอาเชเอาเชเอลเมย์ตีไป
บ่ มันเป๊ะเลยนะสุดนี่นะมันถือเลยนะอีซีใส่เธอบอกว่ามันสิงามโลดนี่
อืม อืมเห็ดทองแข็งเลยเนาะ
อืม
อืม
ก็สิถือไปอยู่พี่น้องชุดตัวนั้นก็ดีชุดสีทองนะ คันมันใส่อันนะก็ <coughs> คันมันใส่ได้ก็สินหั้นแหละสิบ่พอดีมัน แอวมันใหญ่แฮงนะตัวนั้นของยิบวางอ้วน
อืม อืม อันนี้มันบ่ลงมึงเจ้า
ยิบนำดัง บ่ว่าแต่บ่ล้ม ซบแขนก็ยังบ่ได้
อัน
สินนี้สินนี้ได้ครึ่งกระโต
สีเนี่ยอืม อืม
มันสิพอดีอีสีอยู่
นี่พอดี
อืม
เอาตัวนี้
ตัวนั้นสินนะก็สิว่ายิบวางอ้วนนะเพราะว่าตอนเราแต่งงานนะเราเอาสินนั้นเมียพ่อเฒ่าตายมา ไปเช่าสินอยู่ห้านแต่เสื้อน่ะเสื้อของตัวเอง
อืม
และสินของตัวเองน่ะบ่ได้นุ่ง มันก็ยังพอดีเราอยู่สินตัวนี้นี่บ่พอดีอันนี้ อันนี้สินแพรว่าซื้อให้สินอีแม่ได้ซื้อให้
อืม
เบิ่งกลางคืนแล้วมันแดงจั่งซี้พี่น้องแต่ว่าที่จริงมันเป็นแดงตับหมูแดงช้ำๆ ใส่บ่ได้เฮิงได้สินตัวนี้ ย้อนความแพงหั้นแหละจั่งบ่ได้ใส่แพงมาใส่เป็นเวียกเป็นงาน และขาบซ้ำ น่ะยังบ่ใหม่ๆนะ
ตีนก็งามนะ
โอ้ยยังบักใหม่ๆนะ
อืมตีนมันก็มีไม้ คำ ไม้เงิน
อืม ก็สิถือซองสูทไปมันเลือกใส่พี่น้อง หากเฮานี่ว่าเททั้งใจเลยแหละ
เครื่องคอยลงไปบอก
เททั้งใจเลยสิเอาสูทนี้โลดเพราะชุดนี้น่ะสิพอดีมันปับๆเลยล่ะนี่
คอยลงแล้ว น้ำก็ลง
เฮาก็สิแต่งหน้าให้มันพร้อม
เออแต่งง่าย
งามแหละ
อืม
สีมันตัวน้อยมันใส่มันต้องคือแน่นอน ปู้เสียงตู้ดังขนาด
อืม
เขาหันมาทางนี้ได้เนี่ย
อืม มันก็นั่นหมอลำเรื่องบ่แม่นข่อยแล้วเนาะ
อืม
หมอลำเรื่องกระตู้บ่ดังบ่อยากได้ยินเนาะ
เสือนี่ เขายังบ่ได้ใส่พอเถื่อพี่น้องเสือเนี่ย มันบ่พอดี
อืมในแนวเองเลยค่ะของติ่งติ่งป้ายไปพูดแต่ว่า
อืม
อืม
มันน้อยๆหนึ่งนะมันพอดีกับอีซี
อืม
ซ้ำบ่พอ สิปะให้มันเลยซะก็บ่จัก เสือ สินนี่มูลแม่ปะบ่ได้แล้ว
<laughs>
ถึงบ่ได้ใส่ก็มาเมี้ยนเป็นที่ระลึกว่าแม่ซื้อให้ สมบัติชิ้นแรก
อืมนี่เนาะนี่เนาะเอองามโอ้ยพอดีสีแต่แต่
อืม จับพึ่งขึ้นเด้อแม่จับยิงใส่โตจ้ะเด้อฮะ ขนาดเจ้ายังขนาดนะพวก โอ้ยขนาดเจ้ายังอันนั้นเนาะ
อืม
อีซี่สิพอดีอยู่บ่ซะแม่
ด้วยกับพ่อ อีชี้กันหน่อยกว่ากูแต่ว่า
น้อยหั้นแหล้วจะน้องห้อยอยู่
นี่แหละอ่ำอ่อยพอดีนี่แหละ
เจ้ายังจนบ่อยากพอดีเนาะ
อืม
โอ้ยชุดนี้โลดนางบ่ต้องซื้อไปดอกสุดมันสิลังเลมันซบจืบโลดนี่
อืม
จืบจับใส่นี่มันก็งามปะโทโลดแหละนี่
อืม
มันจะเป็นต้องไปหาเสาเสือเสาแพรดอกพี่น้องเอ้ยส่ำนี้ก็หรูหราอลังการแหละ
นั่นแหละ พอดีแหละมันบ่หุบแม่ใช่
อืมมันบ่คุ้มแล้วก็ปลดซะยาย
อืม
ไว้ให้เจ้าสาวเขาใส่
<laughs> โอ้ยใจอยากขาด
ว่ามันบ่พอดีเฮ้ยอีซีพอดีตับยังวะ
อืม มันนี่หน่อยนี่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 ที่แก้ได้แบบนี้ มาซอยได้ไหม
เอ้า
<laughs>
ตัวนั้นก็สิถือไปอยู่พี่น้องกันตายแต่ว่ามันบ่พอดีก็ซบตัวนั้นสิถือไปเบิดสองสุดหั้นแหละพี่น้องสรุปก็ดิ แต่เจ้าสุดนี้ไปให้มันลองก่อน คันบ่ผ่านแล้วจังเอาสีทอง เอาอันอันนั้น
บ้า
เฮารอผ่านแล้วแล้วไปซบนี่มันก็อ่องแองแล้วแหละเนี่ย
อืม สวัสดีแดงขนุ่งไปเบิดคนหลังคนหน่วยกันนุ่งไปแล้วก็งามอมเอ็มเลย
มันบ่ได้เลือกสีนะแม่งานแต่งนะ
โถ
เขาสิไปเลือกสีหยังสีเหลืองสีชมพูสีแดงสารพัดแต่เขาอยากใส่
บ่คือผู้เฒ่าแต่กี้บ่
โอ้ยมันเบิดแล้วแม่เอ้ยไปเบิ่งในห้างเสื้อผ้าเขานะ
นั่นน่ะ
ห้าง
เอวก็มีเอวมีหยังเลยก็แสง
อันนี้มันเป็นสูตรสีอันอันน่ะสีหยังเกาะพี่น้องสีอัน ตับหมู
อืม
พอดีอีสีเลยนะคะเป๊ะๆเลยนะคะ
อืม
เออว่ะ จับสุดจะกันได้ดีขนาดเลยรอรอส้มมืออื่นน้องสีใส่พี่น้องสิเป็นอะไร
งามคือขี้ลายเนาะนะ
อืมงามคือขี้ลายก็รอเบิ่งมืออื่น ขึ้นหรือบ่ขึ้นก็เด้เพราะว่ามันบ่มีสูตรเลยพี่น้องมันมีแต่
ป้าถูกไปช่างกะสี
ป้าสังกะสีจนสะเนือนอยู่เฮือนโพด
อืม ถูก
ป้าโธ่
จึงขอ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 งเสียช่างกะสี
อืม
<laughs>
สิเปียผมให้มันเอาบ่ได้เก้าได้กิ้วดอกพี่น้อง สิเปียผมแล้วก็สิม้วนปักใส่งอนไว้ให้มัน ก็สิเฮ็ดให้มันงามๆอยู่พี่น้องมื้อเดียวของมัน แต่งงาน
อืมบอกมันสิยุ่มๆปากนำแน่
บอกอีสีนะ
อืม
จักสิมายุ่มจั่งใดแหละแขวมันปากมันบ่หุ้มซบมันก็ยุ่มพยายามยุ่มจนอยากตายมันก็ดิ ยุ่มจนลอยเบิดขี้ซบมันว่ะ เฮาเคยบอกมันแล้วสีมึงยุ่มขี้ซบลงแหน่โอ้ยเอ้ยกูยุ่มจนลอยแล้วมันว่ะ มันยุ่มบ่ได้ของแขวมันใหญ่
คอมเมนต์ไปคอมเมนต์อยู่
พี่น้องเอ้ยเขาขู่ซีเลย
อืม
อืมหมดเขาไปปุ่น
ไปบุญเรื่องพ้นเศร้าแหละ
อืม
พ้นเศร้าแหละผ้า
รอส้มพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นพู้นแหละ
ผ้าเศร้าแตกแหละ
สร้างซุยสิจัดการโพสี จักสิออกมาเป็นผีงิ้วหรือหยังเด้อแต่งหน้าก็ได้รอเบิ่งเด้อเจ้าของก็ยังแต่งบ่ได้เป็น รอส้มพรุ่งนี้จ้ะพี่น้อง
เออ อืมหามาเขาก็ เนาะ